สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือสำนักงานปปง.ร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์จัดโครงการบูรณาการการปฏิบัติงานตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงิน แก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กิจกรรมการสัมมนาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามความเสี่ยงในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ หลักสูตร Financial Investigation Course of the Northern Border Agencies หรือ เอฟ ไอ เอ็น รุ่นที่ สาม พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัชรมหาวชรราชธิดา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด นายเทพสุเลขาธิการปปง.กล่าวว่ายาเสพติดถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติและเป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลให้ความสำคัญในการเร่งปราบปราม ซึ่งในการดำเนินงานจะต้องอาศัยความร่วมมือและการบูรณาการของทุกภาคส่วน ซึ่งหลักสูตร เอฟ ไอ เอ็น หรือว่า ฟิน จึงถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการบูรณาการทำงานร่วมกัน เพื่อป้องกันปราบปรามปัญหายาเสพติด การฟอกเงิน และความผิดมูลฐานอื่นๆ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการความร่วมมือในลักษณะที่เป็นองค์กรความรู้ และฝึกปฏิบัติทักษะที่มีความจำเป็นในการปฏิบัติงานตามกฎหมาย ให้กับหน่วยงานที่มีการปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ และเพิ่มความร่วมมือกับหน่วยงานปฏิบัติในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและชายแดนภาคใต้ เพื่อเป็นการสร้างการบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม นายเทพสุเลขาธิการปปง.ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการสัมมนาในครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานปราบปรามยาเสพติด โดยการใช้มาตรการยึดทรัพย์ควบคู่กับการดำเนินคดีอาญากับการกระทำความผิด ซึ่งเป็นการทำให้การปราบปรามยาเสพติดและการฟอกเงิน มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถตัดวงจรอาชญากรรมให้หมดสิ้นไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน